feeling ของเพลงมาว่าอยากได้เป็นเศร้าๆหรือว่าอยากได้เป็นสนุกสนานหรือว่าฝันฝันแล้วก็แนบเป็นพวก reference มาว่าชอบเพลงแนวแนวไหนอะไรแบบนี้ค่ะให้แบบเราเห็นภาพมากขึ้น แล้วก็อาจจะ
เอาละ แป๊บนึงนะคะได้เวลา
เยอะเยอะเกินไปละ
ได้เวลาที่เสียงแตกแล้วค่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ สักครู่นะคะ เอาละทุกคน เสียงเรายังปกติอยู่ใช่ไหม เสียงเรายังปกติอยู่เนาะ โอเค อันนี้อาการมาจากแรมไม่พอนะคะ อาการมาจากแรมไม่พอ สภาพ สวัสดีค่ะ ขอ ขอเช็คเสียงทั้งคู่อีกรอบ
ค่ะ
เช็คเช็คเช็ค
นึงค่ะ เช็คเช็คเช็ค ใช่ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
อืม ร้องเพลงช้างได้ไหมคะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ได้ทำไมตัวทำไมเปล่าจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวแต่งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
เอ
เฮ้
เราได้ฟังคุณไอร้องเพลงช้างที่นี่ที่เดียว Exclusive
<laughs>
ขอบคุณนะคะ เสียงปกติแล้ว มีคนถามว่า
เย
อ้าว แรม้ไม่พอเหรอครับ ใช่ เราลืมไปว่าเราตั้งใจจะซื้อแรมเพิ่ม แต่เราไม่ได้ซื้อ เรามีแรมแค่สิบหกอะทุกคน อืม เพิ่งรู้เหมือนกัน ว่าแรมมีแค่นี้ คุณเจบอกว่า เอ่อ จากประสบการณ์นะครับ ที่ผ่านมาผมคิดว่าน่าจะต้องเปิด เอ่อ taskbar ให้ดูหน่อยแล้วครับ ว่าตอนนี้มันใช้อะไรไปเท่าไหร่แล้ว แล้วก็พบว่าแรมมันไม่พอครับ มันเลยเสียงมันเลยแบบ robot อืม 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 ใช่